โหฉลองครบรอบหกปีนะครับสนับสนุนผู้เล่นด้วยการให้ monster ฟรีๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ โอ้โห มาอีกกิจกรรมหนึ่งแล้วนะครับ ฉลองครบรอบ หก ปีนะครับ โปรเจกต์สนับสนุนการฟิวชั่นนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะทำ monster ห้าดาวฟิวชั่นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นมาก และกิจกรรมนี้บอกเลยเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นระดับใหม่เนี่ยสามารถที่จะตามผู้เล่นระดับกลางขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเร็วๆเลยว่ามันช่วยอะไรเราบ้างนะครับ วิธีการนะครับกิจกรรมนี้คือเราต้องเก็บแต้มนะครับผมเพื่อที่จะเอาแต้มนี้ในการที่จะเอามาซื้อ monster นะครับแล้วก็สนับสนุนการฟิวชั่นของเราให้มันเร็วขึ้นนะครับพอสนับสนุนแต้มไปเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะนี่หนึ่งเอามาเลือก monster fusion นะครับผมได้ถึงสามตัวเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้คือถ้าเรา fusion monster ห้าดาวในช่วงนี้ก็จะได้แต้มนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย เข้าใจว่าน่าจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็สะสมแต้มนะครับผมเอามาแลกรางวัลมากมายนะครับอันนี้ก็จำเป็นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเนี่ยพวกสามพวกธาตุระดับกลางอะไรพวกนี้จำเป็นมากๆนะครับก็จะช่วยทำให้เรา awake monster ได้รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อันเนี้ยทีเด็ดเบอร์สี่เนี่ยคือเราสามารถเอา monster ห้าดาวที่เราฟิลแล้วเนี่ย มาเติม skill ได้ด้วยนะฮะ up skill level ได้นะฮะเจ๋งมากเลยนะฮะ แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มเติมให้เพชรกับให้สายฟ้าด้วยอ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเริ่มจากประเด็นประเด็นสำคัญของกิจกรรมนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำฟีนิกซ์น้ำเลยละกันฟิวชั่นฟีนิกซ์น้ำมาตัวนี้ช่วยฟาร์มได้ดีมากนะครับทั้งอ่า golem นะครับมังกรไฟช่วยได้นะครับลุยหอตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าผู้เล่นระดับกลาง และระดับใหม่ควรทำอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้คือเจ้าตัวจักรพรรดิธาตุสายฟ้าธาตุไฟเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งในการทำทีมสามหัว ด้วยความเร็วสามสิบวินาทีแต่อันนี้แน่นอนว่าจะต้องทำ rune ด้วยนะครับจะต้องเอา rune rage ที่ค่อนข้างจะแรงมากเหมือนกันอันนี้ก็ต้องทำการฟาร์ม rune ในระดับหนึ่งด้วยแต่ว่าตัวนี้ได้ได้ใช้แน่นอนสองตัวนี้คือฟิลไปได้ใช้ชัวร์ๆเลยนะครับส่วนตัวที่เหลือก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดว่าดูในทั้งหมดเนี้ยผมว่าตัวเนี้ย ใช้ยากที่สุดนะครับใช้ยากที่สุดเพราะมันต้องมันต้องมีเกราะอมตะด้วยนะฮะก็แนะนำผู้เล่นใหม่นะเป็นฟีนิกซ์น้ำนะครับหรือไม่ก็ เอาฟีนิกซ์น้ำมาแหละ <laughs> นะครับอ่าช่วยฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าส่วน fusion monster นะครับ fusion monster นะสำหรับผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วผมจะบอกเลยว่า monster ที่หายากเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะแบบคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำให้แบบซื้อ Cowgirl ไว้ก่อนเลยนะครับ Cowgirl เนี่ยใช้ได้แบบหลายในหลาย content มากนะครับนี่เป็นโอกาสที่ไม่ต้องไปนั่งแบบรอเปิดหาดันแล้วก็ไปขอคนนู้นคนนี้ join dungeon นะครับแวมไพร์ไฟอีกตัวหนึ่งแวมไพร์ไฟนี่ก็เป็นตัวที่ใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับก็ขอฟิวชั่นได้เลยนะครับ ก็ซื้อมาสักเนี่ยสองตัวนี้ผมว่าควรซื้อนะถ้าเกิดว่ายังไม่มีนี่ควรซื้ออย่างยิ่งเลยนะครับสองตัวนี้ซื้อมาเลย นะครับและนอกจากนี้นะครับก็คือถ้าเกิดสมมติในสี่ตัวนี้ผมว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรมีสองตัวนี้เป็นหลักนะเพราะว่าสอง สองตัวนี้ใช้ลุยในหลายๆ content อย่างที่บอกไปแล้วก็ฟิวชั่นของฟีนิกซ์ก็หยิบมาอีกสักตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะ สร้าง fusion monster ขึ้นมานะครับ รับรางวัลด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็ทำให้ ไอ ดี ของเราโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีในอย่างมีในนัยสำคัญ อัพ skill ได้จากตรงนี้เลยนะ แทนที่เดิมจะต้องแบบรอเอาเดวิดเดวิมอนเนี่ยไปให้ monster กินนะครับ อันนี้คือสามารถอัพ skill level ได้ถึงสามเลเวลเลยเลยเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฟาร์มไปได้ monster ด้วยนะครับ ฟาร์มไปได้คะแนนนะครับผมเอาคะแนนมาซื้อ monster นะครับ แล้วก็เอามาแลกรางวัลนะครับผม เอาพอได้รางวัลเสร็จแล้วก็ลง dungeon ธาตุหลายๆธาตุ awake monster เพื่อที่ทำตามทำเตรียมการฟิวชั่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย